หาเชลินไม่เจอเลยทำไงดี เชลินกินอะไรคะลูก ชน ขอบคุณค่ะโอ้น่ากินจังเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่ป๊าป๊าเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้วก็หม่ามี้อยู่กับเจ้าแฝดกันเอง 3 คน วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วที่เด็กๆกลับไปเรียนโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมในแต่ละวันเด็กๆทำอะไรกันบ้างแล้วหม่ามี้จะรับมือไหวแค่ไหน เราไปรอชมกันนะคะ เป็นกำลังใจให้หม่ามี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะหม่ามี้กำลังมาดูชุดนอนให้กับเจ้าแฝด เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะได้ชุดนอนไหนให้เจ้าแฝดไปปาร์ตี้ชุดนอนกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ หม่ามี้ได้ชุดนอนมิฟฟี่สีน้ำเงิน น่ารักมาก หม่ามี้มาเดินที่มูจิต่อนะคะ จะมาดูช้อนตักเครื่องปรุงซะหน่อย อยากได้ช้อนตวงไม่มีเลย เดี๋ยวขอตัวไปหาก่อนนะคะ เมื่อซื้อกางเกงมานะคะ แล้วไม่ balance กับขาลูก คือจะซื้อไซส์เล็กกว่านี้ก็กลัวว่าเสื้อจะตัวเล็กไป พอซื้อไซส์นี้เสื้อพอดี ขากางเกงก็ยาวเกินไป ไม่รู้ว่าเย็บขากางเกงขึ้น แล้วสองข้างจะเท่ากันไหมนะคะ <laughs> ถือว่าเท่ากันอยู่นะเนี่ย ว้าว ไม่แย่ไม่แย่ เรียบร้อยค่ะ ถ้าเด็กๆโตขึ้นอีกสักหน่อยก็ค่อยมาเลาะไอ้ตรงตะเข็บตรงนี้ออกนะคะ ตรงที่เราเย็บเก็บขึ้นไป น่าจะมีประมาณ 2 นิ้ว <laughs> ตอนนี้เด็กๆยังตัวเล็กอยู่ เจ็บตรงไหนลูก จักรแล้เหรอ ไม่เละเลย วันนี้ไม่ได้ซื้ออันยาวๆมาค่ะ สนุกไหมคะไปโรงเรียน สนุกนะ ว้าว ดีจังเลยอ่ะ ช่วยทำอะไรบ้าง
ตาหลายเก่า
อ่านนิทานอย่างเดียว เป็นเด็กรักการอ่านเหรอคะ อะไรอีกคะ
ตุยปูเอาไว้ปลาแต่
ไม่หาจลินไม่เจอ ดูสิ
วันนี้ อาตอละ
ดูสิ หาจลินไม่เจออ่ะ
อาตอละ
ไม่เจอเลยทำไงดี
อาแล้ว
จลินหายไปแล้ว
ไม่หา
เอ้ยเจอแล้ว เฮ้ยหนู เฮ้ยจลินหายไปอีกแล้ว หาจลินไม่เจอเลยทำไงดี
จะไปด้วยแบบนี้
เอ้ยเจปันก็หายไปไหนเนี่ย
มาอ่านแล้ว วันนี้เอาอีก
เอาอะไรอีกคะ ทำไมถึงใช้ข้างซ้ายอะลูก อ๋อ เพราะข้างขวาเปื้อนขนมเหรอ มือขวาไม่กินขนมเหรอ ด้วยชปันทำ เดี๋ยวมามีไปเก็บฝั่งนู้นเอง
น้องเธอ ตบโต โต โต โตไปโตโตอ้วอีก
ต้องเก็บให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวพี่ท่อนกินแล้วพี่ท่อนอ้วกใช่ไหมลูก
มันไม่จับไอ้
เนี่ยช่วยอยู่ใครเป็นคนเทล่ะ
ตัวปั๊ม จับไม่หมดนะมันมีตัวด้วยนะมันมี
มามีช่วยอยู่พี่ชลินมาช่วยกันเก็บค่ะ
เก็บกี่ป้าต่อตัวกี่
ไหนอ่ะสีฟ้าอ่ะนี่อ่ะมามีให้หนึ่งเส้นอ่ะสีฟ้าของชลิน แล้วชลินไม่ช่วยมามีเก็บเลยลูก นะนี่ชปันเนี่ยช่วยเก็บอยู่คนเดียว
ไม่ปุ๊บไปไม่หนูหนู
มามีจะผูกให้ก็ต่อเมื่อมามีเก็บยางเสร็จพี่ชลินเพื่อนเก็บเอาเนี่ยตรงกองนี้ของชลินช่วยเก็บเลย พี่ท่อนออกมาลูก
พี่ต้า พี่ต้าหนูไป
บะหมี่ฮ่องกง
ไม่เอาบะหมี่อ้อตัว
ไม่ใช่บะหมี่ฮ่องกงมันคล้ายๆขนมจีนอะลองกินดูก่อน กรอบไหมเธอปัน
ตอบ
อืม
ตรงนี้มันไม่ตอบนะมัน
หรอข้างในมันก็ต้องมีนิ่มๆบ้างนะลูก ของมามีเป็นกะเพรากุ้ง
อยากดูตัวนี้
รอเธอปันลงมาสิลูก
ตัวปั๊มเลย
รอใช่ลูกอะรอ
ไหน หันมาสิเชปัน
อู้นกบินไปเต็มเลย
เชปันหันมาดิ เชปัน
เชอปัน อร่อยไหม Good job.
จะลงแล้วบอกนะ ต้องบอกอีก่อนนะคะ
เชลินกินอะไรคะลูก อะไรนะ เสาวรสเขาเรียกว่าเสาวรสค่ะ เชลินอร่อยไหม ใช่แค่เอามาชิมอย่างเดียวนะคะ ซื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเราชิมอย่างเดียว <laughs> อันนั้นน่าจะเป็นแป้งที่มันทำมาจากนมฮอกไกโดป่ะ อันนี้ sweet roll milky cream อันนี้มันเจแปนเลย โอ๊ยมามีตกน้ำแล้ว อ้ายจะดินตกเรือแล้ว อ้ายจะปันกระโถ ทำไมวิ่ง เจปัน Ready go โอ้ยจะปันโอ้ยจะปันแกหีอีกับมามีเหรอ
kidzoona สวัสดีค่ะ ในเวลา 12 นาฬิกาทาง kidzoona จะมีการจัดกิจกรรม
มันมืดไม่เป็นไรลูก
มืดไม่เป็นไร
ออกมาได้แล้ว
เดิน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  เดินไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไปได้ไปได้ไปเลยลูก นี่เหยียบตรงนี้ก่อนชลิน เอาออกทางรูนี้ ออกทางรูนี้ยีอีรอรับแล้วเร็ว จะปันดูมามีหน่อย
ไป
<laughs>
เจ๊ปันช่วยหญิงนี้สร้างสิ เตาบอกโอ้ยที่ของฉันหายไปไหนหมดแล้ว
ว้าย
ไอ้พื้นที่ของฉันหายไปไหนหมดแล้ว
แล้วช่วยกันระบายมามีระบายสีส้ม ระบายไม่ออก
เฮ้ยแต่มันก็ยังออก เอ้ยแต่สีมันเนียนว่ะ พอระบายมันจะแบบ
โอ้สีฟ้าเยอะแยะเลยอ่ะ ออกมายัง เฮ้ยออกจะลิ้นออกมาแล้ว สวยจังเลย แอปเปิลหนึ่งลูกอยู่ไหนนะ อันนี้ทับทิมค่ะ ดูให้ทั่วๆก่อนค่ะ ชลินไหนแอปเปิล โอ้โห เจอแล้ว พริกหวานอยู่ไหนลูก พริกหวานมี3สีอยู่ตรงไหนบ้างคะ Potato มะละกอ ส้ม ส้ม มะนาวอยู่ไหน มะนาวมาจากไหนคะ อ้าว เหลืออีกตะกร้าหนึ่ง ติดติด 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 คิดเงินซ้ำปะคะ เท่าไหร่คะลูก
50 บาท
50 บาทค่ะ
อันนี้ตังค่ะ50 บาทค่ะ
แล้วไหนเค้กช็อกโกแลตแบบนี้มีไหมคะ ว้าย ชน ขอบคุณค่ะ โอ้น่ากินจังเลย อยากได้ท็อปปิ้งเป็นกีวีค่ะ มีท็อปปิ้งกีวีไหมคะ มีท็อปปิ้งเป็นกีวีไหมคะ ข้างหลังมีท็อปปิ้งน่ะ อยากได้ท็อปปิ้งเป็นกีวีจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราท็อปปิ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้สั่งเค้ก2ชิ้นได้เยอะแยะไปหมด
บุฟเฟ่เค้กอะค่ะ
อ๋อท็อปปิ้งมาแล้ว อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ นี่เรียงเงินอยู่เหรอคะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ตกลงที่กินฟรี
ค่ะ เชปันเอาอะไรอีกคะ เอาเป็นแม่ค้ากันหมดเลยเหรอคะเนี่ย เอาอันไหนนะคะ
อันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำออกไปให้นะคะ อร่อยไหมคะ อิ่มยังคะ
น้ำจะเป็น
น้ำกาแฟ1อะคะ
รู้จัก
ได้ค่ะ 100 บาทค่ะ ใส่เปย์มากเลยค่ะ หยิบไม่หยุดเลย
เจ้าโออิบาตาเจ้าโออิบา
โอเค โอเคค่ะ
นี่โออิบา
นี่ตังทอนค่ะ โอเค วันนี้มานั่งชิลเอาที่ร้าน Kitchen House ค่ะ ค่ะ พนักงานเสิร์ฟอาหารไม่หยุดเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ขอเป็นแบบอบนะ
ชะปาน <laughs> เอาไม่เอาไม่เอาเจลินระวัง เจลิน <laughs> จะปัน ดูเขียว อะไรคะ?